ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผมการค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ แนวทางที่ให้นะครับผมเป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel คลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้พาไปหาหลักสิบเนาะ ก็ได้วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะตรงกับผลรางวัลหรือเปล่านั้น เราก็ต้องรอลุ้นกันเนาะให้เด่นหลักสิบบนนะครับที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาเนาะให้เด่นไปที่ 5 กับ 8รองเด่นที่ 0 แล้วก็รองรองที่ 7 เนาะ ทีนี้เราก็จะมาหาหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยแอดทำไว้ 2 อย่างนะสองแบบนะครับผมนะ <coughs> แบบแรกนะครับนี่เลย วืด แอดเอามาวางไว้ 6 สูตรนะครับผม วางไว้ 6 สูตร เดี๋ยวจะให้ดูในงวดที่ผ่านมานะครับผมเป็นยังไงเนาะย้อนไปดูนิดนึงเนาะ งวดที่ผ่านมา หน่วยบน 6 สูตรนะครับผม ชน 6 สูตรชน 6 สูตร เดินที่ 3 สูตรนะครับเป็นสูตรที่เดินยาวนะ ก็คือ y แล้วก็ e 3แล้วก็ hx นี่นะครับผมเป็นสูตรที่เดินยาวนะแล้วทีนี้เพื่อนเขาพาหลุดเนาะหลุด 3 เดิน 3อ้าว แต่จับคู่นั้นมันได้ที่ตัวตรงเนาะได้ที่ไม่ใช่ <laughs> ตัวที่ได้ที่ตัวกลับเนาะได้ที่ตัวกลับนี่มี 6 2แต่แต้มเนี่ยแต้มเข้างวดที่ผ่านมาแต้มก็แต้มเข้าเด่นนะเข้าแต้มเด่นนะครับผมเนี่ยเด่นเด่นอยู่แค่ 8 แล้วก็0เนาะแต้มเนาะ3 6 7นี่รองนะครับผม เข้าที่ตัวกลับนะก็คือมันเดินแค่ 3 สูตรนะครับผม คลิปนี้นะครับผมแอดจะเอา 3 สูตรนี่แหละ แยกไว้ต่างหากนะก็คือเอาชน 3 สูตรเลยไหนๆเขาเดินยาวแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวค่อยดูนะว่ายาวยาวเท่าไหร่เนาะก็ไม่ยาวมากมากๆหรอกแต่ก็ยาวนะครับผมแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่านะครับผม จะเอา 3 สูตรแล้วก็เอาเพื่อนเขาเพิ่มนะเป็น 6 สูตรนี้นะครับแอดทำไปแล้วนะ ก่อนที่จะไปดู 3 สูตรนั้นดูตรงนี้แป๊บๆนะครับผม แอดเอามาชน 6 สูตรนะครับผม ชน 6 สูตรเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ปากกาสีแดงกับสีน้ำเงินทุกท่านคงรู้แล้วเนาะแทนค่าหลักหน่วย อันนี้ก็ชนกี่สูตร0ถึง9นี้หลักหน่วยบนเนี่ย0ถึง9มีตัวไหนชนครบ 6 สูตร ไหมหรือว่าชนกี่สูตรก็มาวางไว้นี่นะครับแอดได้ไปเรียงไว้แล้วก็จะมี 6 เนาะ ขอโทษที1ชี้ตัวไหนอ่านตัวนั้น1นะครับแล้วก็ 5 6 7นะชนครบ 6 สูตรนะครับผมชนครบ 6 สูตร แล้วทีนี้ก็มี 2 กับ3เนาะชนใกล้เคียงนะครับชนใกล้เคียงก็คือชนที่5สูตร แต่ทีนี้3นี้นะครับมันชนดับติดดับ3 4สูตรแอดเลยไม่ให้เป็นตัวรอง ส่วน2ก็ ชนดับ3สูตร แล้วก็ชนเด่น5สูตรใกล้เคียงกับ6ก็เลยให้เป็นตัว <coughs> รองไปนะครับผมส่วนที่ <coughs> จับคู่ไว้ก่อนนะครับผมส่วนจะใช้ไม่ใช้เราค่อยว่ากันเนาะแต่ให้เด่นไปเลยอยู่ที่5 7 1 6นะครับผมนะ5เพราะว่า5ชน6สูตรกับ7นะแต่ติดดับแค่อย่างละสูตรไม่เป็นไรก็เลย5กับ7นี้เป็นตัวเด่น2ตัวแรกนะครับผมแล้วก็ ค่อยให้1กับ6เนาะ ติดดับ2สูตร รองจาก5แล้วก็7ก็คือ1กับ6รองก็คือ2นะครับผมถ้าเอาชนแบบ6สูตรนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาชนแบบตัวนี้เลยนี่เพราะว่าไหนๆเขาเดินยาวแล้ว เอาชนแบบ3สูตรไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ก็คือสูตรที่มันเดินยาวมากนะครับผมลายไหมนะครับนี่นะ สูตร Y เก่าแก่นะสูตร Y เก่าแก่นะสูตร Y เก่าแก่ก็คือสูตรนี้นะครับนี่นะ Y เนี่ยเก่าแก่แล้วก็ E 3เรา HX นะ3สูตรนี้เดินยาวมากนะ ก็คือ เดินมา งวดที่ผ่านมานะครับผมเป็นงวดที่67นะครับ67หลุดไหมหลุด1ครับหลุดงวดนี้นะครับนี่งวดที่ออก782นี่นะครับผม คำนวณได้5 6 7 8 9 0 1 3ผิดไป1ตำแหน่งแล้วหลังจากนั้นมานะครับผมงวดที่54นี้นะที่มันหลุด แล้วก็ยาวมาเลยจนถึงงวดที่67ก็ยังต่อยังไม่หลุดทีนี้นะครับผม นี่แหละสูตรนี้นะครับสูตร Y นี้นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับก็เลยคำนวณไว้แล้วเรียบร้อยก็คือเอาไปวางไว้เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ3สูตรนะ แล้วทีนี้นะครับอันนี้แอดยกตัวอย่างให้ดู1งวดเนาะไม่ใช่1สูตรนะครับเนาะก็คือสูตร Y จะมีสูตร Y สูตร E 3สูตร HX นะ3สูตรที่มันเดินต่อเนื่องยาวนะครับผม สูตร Y นี้67เนาะ สูตร E 3นี้42 42นะครับผม สูตร HX นี้44นะครับผมอันนี้ยังไม่สะดุดนะยังไม่สะดุดอันนี้สะดุด1เพราะมัน60กว่าสะดุด1แล้วทีนี้ ที่มันไม่ผ่านเวลาเราจับคู่ชนเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนเขาพาไปนะเพื่อนเขาพาหลุด เพราะฉะนั้นลองดูซิว่างวดนี้นะครับอันนี้เป็นงวดแรกเลยนะที่แอดเอา3สูตรนี้มาชนกันโดยตรงเลย เห็นว่ามันเดินไม่หลุดนะ แต่เพื่อนเขาพาหลุดใช่ไหมแต่ทีนี้เอา3สูตรนี้เลย นี่มาวางไว้แบบนี้เลย แอดเอามาวางไว้เพื่อไม่ให้มันยาวมากเนาะ เอามาวางไว้ตั้งแต่งวดที่ออก 478 เนาะ3สูตรนี้นะครับสูตรนี้ผลลัพธ์จากการคำนวณได้ 8 ตัวนะ สูตร y เนี่ยสูตร e 3ได้ 7 ตัว สูตร hx ได้ 8 ตัวอันนี้คือตัวชนนี่ผลที่ออกนะสีเขียวนี้ก็คือหลักหน่วยนะครับผมนะ แล้วทีนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับผม นี่ก็เอามาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาจับชนกันเนาะ ชนกันที่5ตัวบ้างเนาะ3ตัวบ้าง4ตัวบ้าง6ตัวบ้างนะ ก็อย่างนี้แหละตัวช้ำๆเนี่ยก็คือตัวที่เข้านะ ชนก็จาก3สูตรนี้ชนกันที่8 9 0 1 5อย่างนี้เนาะ ตัวนี้คือ8 8เข้าหลักหน่วยอย่างนี้นะครับ นี่4ตัวออก8 1 2 2เข้าหลักหน่วย นี่ก็2เข้าหลักหน่วย6เข้าหลักหน่วย1เข้าหลักหน่วย เข้า2ตัวก็มีนะแต่ว่าเราเอาหลักๆเลยเราเอาตัวที่มันใช้จริงก็คือเอาแค่หลักหน่วย1เข้าหลักหน่วย0เข้าหลักหน่วย7เข้าหลักหน่วยแล้วก็ไล่ยาวมาเข้าอยู่นะครับผมนะ แล้วก็งวดที่ผ่านมา6 7 8 2 4เนาะออก2 6อันนี้เข้า2ตัวเหมือนกันแต่6คือหลักหน่วยนะครับผมงวดนี้นะครับผม3สูตรนี้แอดทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชนกันที่5ตัว ชนกันที่5ตัว วิธีคำนวณยังไงบางท่านอาจจะรู้จักอยากจะรู้จักเนาะแต่ว่าบางท่านก็คงอยากไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเลขมันเยอะเนาะจะไปใช้ยังไง เนาะ นี่นะครับผม หน่วยบนชน3สูตรนะครับผม หน่วยบนชน3สูตรเมื่อก่อนนู้นเนาะเมื่อย้อนไปหลายหลายเดือนแล้วล่ะแอดเคยลงให้ดูอยู่แล้วทีนี้ หลังๆมาแอดก็ว่ามันหลายสูตรก็เลยไม่ได้ทำให้ดูเนาะก็มีแต่เอามาแบบ บวกเสร็จแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่เลยนะครับผลลัพธ์จากการคำนวณก็ได้เลข8ตัวเนาะตัวสูตรนี้นะครับอันนี้ได้7ตัวอันนี้ได้8ตัววิธีคำนวณตามนี้เลยนะครับผม ใช้หลักหมื่นเนาะหมื่นบวก10บน2ครั้ง10ค2 2ครั้งหน่วยค2 2 1ครั้ง แล้วก็100ค3มองอย่างนี้ตาลายมองในจอมันตาไม่ลายนะ100ค3 2ครั้งนะบวก5เนาะก็จะได้เท่ากับ9บวก4เนาะ9บวก4ได้3 9บวก4ได้3 3บวก9ได้2 2บวก4ได้6 6บวก5ได้1 1มาวางนะครับผมแล้วก็ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7บวก2ได้9นะครับสูตรที่1ก็ได้1 2 3 4 5 6 7 9นะครับผมสูตรที่2นะครับอันนี้3นะ3อันนี้2นะนี่2อันนี้2อันนี้2นี่ก็จะบวกไปแบบนี้เลยเนาะ9 3 27อย่างนี้เนาะ7บวก4ได้1 1บวก8ได้9 9บวก4ได้3 3บวก8ได้1เนี่ยวางไว้เนี่ย1 2 3ไล่ไปแล้วก็บวก2ได้5 5 6 7 8เนี่ยสูตรที่2ก็จะได้หลักหน่วยบนอยู่ที่1 2 3 5 6 7 8 แอดพูดผิดไปมากนะครับดูจากตัวเลขเลยนะ ฟ้าร้องโอ้ จะอัดเสร็จไหมเนี่ย <laughs> ฟ้าร้องดังมากเลย สูตรที่3นะครับผมหลักพัน2ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะครับ10ข้อ1 1ครั้งแล้วก็10ข้อ4 3ครั้งบวก1คงที่เนาะก็จะได้4 4อันนี้7 7 7 7 7 4 28นะ8บวก6ได้4 4บวก1ได้5นะครับผมเอา5มาวางเราไล่ไปเลย6 7 8 9 0 1 2 3สูตรนะครับนี่แหละเนาะเอาได้ละฝั่งนี้นะครับแอดเอามาเรียงกันไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่างนี้แหละเนาะนี่ก็คือตรงนี้นะครับผมย้ำนะครับก็คือบางท่านเนาะ เข้ามาว่าอุ้ยแม่นเหลือเกินที่ย้อนหลังไปอันนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่าใช้มาแล้วแล้วก็ใช้จริงนะครับผมนะแล้วก็เข้าจริงเกินจริงมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าย้อนหลังแล้วเอามานำเสนอ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไม่ใช่แต่ก็คือว่า เอาไปชนกับเพื่อนเขาหลายสูตรนะ แล้วทีนี้เพื่อนเขาพาหลุด แต่3สูตรนี้มันยังไม่หลุดในงวดนี้แอดก็เลยลองเอา3สูตรนี้มาชนกัน จะดูซิจะเป็นยังไงอย่างนี้นะครับผมเป็นสูตรที่ใช้มาตลอดนะ สูตรที่1เนาะคำนวณได้ก็1 2 3 4 5 6 7 9สูตรที่2 1 2 3 5 6 7 8สูตรที่3 5 6 7 8 9 0 1 2 3สูตรนี้ชนกันที่ตัวไหนบ้างเนาะ1 1 1 1ตัววางไว้นี่เนาะ2 2 2 1 2อีก1ตัว3 3 3แค่2ไม่เอาเนาะ4มีแค่1ไม่เอา5 5 5 1ตัววางไว้นี่6 6 6 6อีก1ตัว7 7 7 7อีก1ตัว9นี่ไม่มี แค่2สูตรไม่เอานอกเหนือจากนั้นไม่เอาแล้วเนาะ เอาจากตัวแรกไปเลยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าชนกัน5ตัวเนาะ อยู่ที่1 2 5 6 7นะครับผมจากหน่วยบนชน3สูตรนี่นะ ชนกันแค่3สูตรแล้วทีนี้เรามา ย้อนดูตัวนี้นะครับผมย้อนดูตัวนี้อันนี้เป็นชน6สูตรนะ หน่วยบนชน6สูตรอันนี้เป็นสูตรที่เมื่อสักครู่นี้นะ1 2 3จับชนกันแล้วคือได้ตัวนี้นี่1 5 6 7 2นะ1 5 6 7 2ก็คือนี่นะแต่แอดสลับตัวผิดเฉยๆก็คืออัน <laughs> ตัวเลขเดียวกัน1 2 5 6 7นั่นแหละอันเดียวกัน1 2 5 6 7อันนี้1 5 6 7 2นั่นแหละครับก็คือ3สูตรนี้ได้ตัวนี้ แต่ทีนี้พอมาชนที่6สูตรนะครับชนที่6สูตร มันได้เด่นสุดเลยก็คือ5 7 1 6แต่5กับ7นี้เนาะ เด่นกว่าเพื่อนเพราะว่ามัน ชนดับแค่อย่างละสูตรแต่1กับ6นี้ ชนดับ2สูตรก็เลยให้รองเด่น แต่2นะ2ที่ทำได้เมื่อสักครู่นี้เนาะ2ตัวนี้มันติดดับ3สูตรแล้วก็ชนที่5สูตร ชนเด่น5สูตรใกล้เคียงกับ6อยู่ก็เลยให้ว่าถ้าเกิดว่า ยังไงเราเอาเป็นตัวรองไว้ก่อนก็แล้วกันรองก็คือไม่เข้มเหมือนเพื่อนนะเป็นแดงเฉยๆนะ เอาไว้เด่นเป็น4ตัวก็แล้วกัน จับคู่นะจับคู่ได้ดังนี้นะครับผม นี่2ตัวบนตรงงวดประจำวันที่1เดือน4 67นะครับผมหลัก10 5807หลักหน่วย5716รอง2นี่ต่างจากเพื่อนเลยนะ จับคู่กันนะครับก็จะได้4 5 20คู่ชุดเนาะ55 57 51 56 52 58 57 51อ๋อโทษ ทีนะครับนะ58 85 87 81 86 82 <laughs> ตาลาย05 07 01 06 02นะครับผมแล้วก็75 77 71 76และ72ย้ำนะครับนะคือ เลข2ตัวนี้คือตัวที่มันรองเนาะอันนี้ก็จับเผื่อไว้นะครับผมนะถ้าเกิดใครชอบก็ค่อยนำไปใช้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องจับไว้ เพราะว่ามันเด่นเป็นรองเราก็ยังไม่ได้ทิ้งซะทีเดียวนะก็เป็นตัวกันไว้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเราไม่เอาหน่วยที่เป็น2เราก็จะได้แค่4 4 4 4 16เนาะ16คู่ชุด แต่ถ้าเกิดเอา2ด้วยก็จะเป็น4 5 20นะครับผม เหมือนเดิมก็เอาแต้มนะครับผมเนาะมาชน แต้มที่6 7 8 9 1เนาะแต้มเด่นที่6แล้วก็1เมื่อที่ผ่านมาก็เข้าแต้มเด่นเนาะทำแบบนี้ไว้ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเข้าแต้มเด่นหรือเข้าแต้มรองเนาะ เรามาชนกันว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมนะที่มันชนแต้ม55แต้ม0ไม่มี57แต้ม2ไม่มี51แต้ม6 56แต้ม1แต้มเด่นนะครับ52แต้ม7อันนี้แต้มรองมีด้วยเนาะ มีชนแต้มด้วยนะครับนะ85นี้85นี่แต้ม3ไม่มี87แต้ม5ไม่มี81แต้ม9แต้มรอง86แต้ม4ไม่มีเนาะ82แต้ม0 05แต้ม5 07แต้ม7 01แต้ม1 06แต้ม6แต้มเด่น02ไม่มี อันนี้2แต้มเนาะอันนี้จะเป็น เหมือนกับตัวนี้2แต้มไม่มีอันนี้ไปกลับแต่ไม่มีแต้มนะครับผมนะ77แต้ม4 71แต้ม8แต้มรอง76แต้ม3ไม่มี72แต้ม9มี2อันเนาะมี2อันก็คือ52แล้วก็72เนาะจากตัวรองนี้นะครับผมนะ ได้ดังนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คู่ชุดนะครับผมนะ9คู่ชุด แล้วทีนี้ที่ได้ทำไว้เนาะ มันก็จะมี เด่นบนนะครับผมเนาะ ชนแต้มรวมเด่นบนชนแต้มรวม แล้วก็ได้เอาไปชนกับ มาครบ2ตัวบน มาครบ2ตัวบนตรงนี้นะครับผม แล้วทีนี้ชนกันไว้แล้วมันก็ได้ดังนี้เนาะ ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมนะ ได้08 01 15 18 24 25แล้วก็ได้เด่นตามสูตรไปอยู่ที่01 15และก็2 24เนาะ แล้วเราเอาลอง มาเอาตรงนี้ มาชนกันดู ห่าง ริมหน้าจอพอดี นี่สูตรนี้นะครับ2ตัวบนตรงเมื่อสักครู่นี้ ลองมาชนกับตรงนี้ดู ไม่ว่าที่จะเป็นชนกับแต้มหรือไม่ชนกับแต้มก็ช่างเนาะเอามาชนกับ6ตัวนี้ดู6คู่นี้ดูมีตัวไหนที่ชนกันบ้างระบายสีไว้เลยเนาะไฮไลท์ไว้เลย08ไม่มีนะครับผมนะไม่มีนะ08เนาะ01 01นี่01มีนะครับนะ15อันนี้เป็น51อันนี้เป็นตัวตรงแล้วนะครับนะตัวตรงแล้ว อันนี้เป็นไปกลับอยู่18อันนี้เป็น81นี่นะครับผมนะ แล้วก็24อันนี้ไม่มี4เนาะ25 25ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ไปเลย ในชุดรองนะหลักหน่วยที่เป็นรองมี2552ตรงกับที่เด่น คลิปที่ผ่านมานะครับผมนะ เพราะฉะนั้น ก็จะมีอยู่แค่กี่คู่ชุด ที่ชนกันในตรงนี้25 25ลืมไฮไลท์เนาะ นี่นะครับ1 2 3 4 0 1 0 1 1 5 1 8และ2552ครับผมอันนี้ชนกันแล้วเนาะอันนี้เป็น ชนจาก2สูตรคลิปที่ผ่านมานะครับนะเป็นครบมาครบ2ตัวบนชนเด่นบนชนแต้มรวม แล้วก็ชนกันได้6คู่ชุดเด่นไว้แค่3คู่ชุดแต่ทีนี้มองมาชนกันปุ๊บมันก็จะ ต่างออกไปอีกหน่อยนึงนะครับผมก็คือตรงนี้นะ จาก15คู่ชุดนะครับแล้วก็ 15 คู่ชุดกับ25 คู่ชุด ชนกันได้ 6 คู่ชุดนะครับผมแต่ทีนี้ก็เอามาชนกับจาก 6 คู่ชุดนั้น เอามาชนกันกับ 2 ตัวบนตรง ก็เหลืออยู่ที่ 1 2 3 4 คู่ชุดเท่านั้นเองนะครับผมนะ นี่วงกลมไว้ ปากกาวิเศษ จะใช้งานไม่มี นี่นะ ก็คือ 51 นะครับผมนะ 52 81 และ 01 แล้วแอดจะย้ายไว้อีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะจาก 3 สูตรนะครับผมนะ ชนกันนะ ก็จะได้ดังนี้นะครับผม 2 ตัวบนชน 3 ชุดนะครับได้ 2 ตัวบนตรง งวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 67 นะครับจาก 3 ชุดนะครับผมชนกันเหลืออยู่ที่ 4 คู่ชุด 01 51 81 และ 52 นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในงวดนี้คลิปนี้ เราหาหลักหน่วยบนนะครับผมนะ หาหลักหน่วยบนทั้งแบบ ชนกันแบบ 6 สูตร แล้วก็ชนกันแบบ 3 สูตรนะชนกันแบบ 3 สูตร ได้ดังนี้ ชน 3 สูตรได้ 5 ตัวนะ ชน 6 สูตร ได้ 4 ตัว ตัวที่ 5 ก็คือเป็นของไอ ชุด 3 ตัวนี้นะครับผมนะชุด 3 สูตรนี้ มันก็เลย คือเอาง่ายๆเท่ากับว่าได้เลขตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะ ไม่แน่นะครับผมนะรางวัลอาจจะอยู่ในนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะ ก็ เอาไว้ที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้จะตัดแล้วนะครับนะ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับผม ชนจาก 3 สูตรนะครับ4คู่ชุดนะอันนี้ตรงแล้วนะครับนะตรงแล้ว 01 51 81 52 นะ ตรงนะตรงแล้วนะครับตรง2ตัวบน แต่ชุดเต็มตามนี้นะครับชุดเต็มนะ ชุดเต็มตามนี้ แคปหน้าจอไว้ดูเปรียบเทียบนะครับผมนะชอบก็ค่อยนำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป ฝนก็ตกแล้วนะครับผม นี่ ครับผมก็ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมอันนี้แอดอัดแบบรีบๆนะครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไร่ด้วยไปแบกไม้มานะครับผมแล้วก็ฝนก็ตกด้วยแล้วก็รีบอัดคลิปให้เสร็จเพราะว่าพายุจะเข้าแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ชอบตัวไหนก็เลือกไปใช้เนาะพิจารณาดูสวัสดีครับ